โรงทานเข้ากับหลายหลายเนาะค่ะโรงทานกับหลายกินข้าว
เอานะพี่
พ่อแม่พี่น้องเฮามาฮอดเนาะค่ะกินข้าวให้อิ่มมีโรงทานเข้ากับหลาย อิ่มแล้วมาเสี่ยงโชคเนาะค่ะเสี่ยงโชคทำบุญเสร็จเรียบร้อยเขาก็มาเสี่ยงโชคผู้โชคบาทเท่านั้นค่ะ20 บาทพ่อแม่พี่น้องเขาเสี่ยงโชคได้เด้อค่ะบ้านใกล้บ้านไกลบ้านเราเขามีของแท้ทั้งนั้นละค่ะเขาบ่ได้ว่าบ่มี
เอาเลย เอาไหนก็ได้ มาพ่อถือให้
ย่างหน่อยๆเขาก็มี ราคา20 บาทขึ้นไปค่ะมาเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องผู้เฮ็ดผู้มาซื้อแล้วเนาะค่ะได้โชค
เอา
แม่ได้โชค
ห้าอัน
ให้ได้จักรยานเด้อค่ะได้จักรยาน20 บาทกับจักรยานได้ค่ะตักก่อนนะคะตักแล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่เขาเปิดห้ามเปิดเองนะคะถ้าเปิดเองก็ถือว่าเฝ้าเนาะเพิ่นสิบ่ให้เฮานะคะ เฮาอย่าเปิดเองค่ะเฮาไปให้เจ้าหน้าที่ เขานั่งรอพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่นะคะเพื่อจะเปิดให้ท่านว่าท่านสิจับได้โชคอันใดเนาะค่ะได้รางวัลอันใหญ่อันน้อย
ไปเดินไป
เชิญที่เขามารอรับพ่อแม่พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลอยู่ขอให้ได้โชคหลายๆโชคใหญ่ๆด้วยค่ะเด้อ
นี่ลูก
20 บาทครับ20 บาทครับเชิญพี่ครับผม
ตะกร้าของขวัญ <laughs>
เอ้ยนั่น20 บาทได้ล้างจานเห็นบ่
มาเฉย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง20 บาทครับ20 บาท ได้ทุกเอาตักสักวันตักสักวันครับตักแล้วบ่หันเอาเปรียบที่เป็นนะครับ
ๆครับผม ได้เสือพับด้วยไหม
สักวัน บ่มีเนี่ยเราจะเปิดเบิ้งเรื่องบ่ได้ของไงเด้อบ่ตักนะ20 บาทครับ มัดครับมีรางวัลมัดทุกรางวัลครั้บ
โอ นี่อิงฟ้า
อ้าวนั่นได้ของผมไปอีก
ขอบคุณครับ
20 บาทได้ของผมไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้อดีตเลย
นั่น ได้เนี่ยใจเขาไปร่อมบาท
ได้อดีตนะเพ่ง
20 บาทครับฮะ20 บาทได้ศาสตร์เพิ่มเลยทั้งหมดดีแท้ถ้าใหญ่20
เนี่ย
บาทได้ศาสตร์เพิ่ม ได้ศาสตร์อยู่นั่นเหรอครับ
<laughs>
20 บาทครับพ่อแม่พี่น้องทุกอย่าง20 บาทครับ จับได้แล้วครับตักได้แล้วมาให้คณะกรรมการเพิ่นเปิดให้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปเอาอย่างอีก
ได้ของละมั่งแต่ซักพายเรื่องบาทนี่เนาะ
ค่ะ พัดผู้พัดก็พัดบ่ทัน
20 บาทครับ 20 บาทเป็นกระมัง เอาเสียงเลยด้วย
นั่นได้ไปทำบุญบ่แม่
20 บาท ไป
ตักน้ำกันอยู่บ่ให้พ่อตามนางเป่าของ
ขอทางหน่อยค่ะขอทางค่ะ ผู้ให้ผู้ปี จนบ่มีผู้แส่ผู้สาว